ผมปลูกต้นไม้มาตลอดชีวิต ผมรู้สึกว่าการปลูกต้นไม้เป็นเรื่องที่ง่าย อยู่ บ้านเรา ผมปลูกเยอะมาก จนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ต้นไม้เป็นเรื่องที่ง่าย ในความรู้สึกที่ผ่านมา แต่ว่าที่นี่ เป็นที่ที่ผมรู้สึกว่ายากที่สุดในชีวิต ที่นี่คือหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเจฟเฟอร์สัน อยู่ที่พาร์คเคาน์ตี้ที่โคโลราโด ทุ่งกว้างแห่งนี้ มีพื้นที่ที่เรามองเห็นเนี่ย ใกล้เคียงกับ1จังหวัดในประเทศไทยเลยทีเดียว ที่นี่ กันดารแห้งแล้ง หิมะ 7 เดือนต่อปี ที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 9,000 ฟุต 9,500 ฟุต ก็ประมาณ 3,000 เมตรกว่าๆ ที่นี่ คนก็จะอยู่เฉพาะช่วงฤดู ใบไม้ผลิ ฤดูร้อน แต่ช่วงหนาวเนี่ยคนก็จะย้ายหนีเป็นส่วนมาก จะไม่ค่อยมีคนอยู่ที่นี่ เพราะมันอยู่ลำบากหิมะเยอะ ที่นี่จึงเป็นที่ที่ถือว่ากันดารมาก
Look at this grass.
ดูหญ้านี่สิ นี่คือหญ้าที่มีอายุเกือบ 20 ปีนะ
This can be
เนี่ยมันเป็นต้นเล็กๆ
maybe
ตอนแรกที่ผมมาเห็นแล้วมันก็ตาย
years.
ตรงกลางก็จะตายแล้วมันก็ขยายออกไปรอบ นอกเรื่อยๆ
Yeah, they start from the middle and then
เนี่ยคือ สิ่งที่อยู่นานมาก
they die from the middle. They die.
ทุกอย่างจะย่อยสลาย ช้ามากที่นี่ แม้แต่ อันนี้คือขี้กวางเอล เนี่ยขี้กวางเนี่ยมีอายุมากกว่า 20 ปี คนอาจจะไม่เชื่อ แต่ฟางเส้นเดียวเนี่ย 20 ปียังไม่เปื่อย ที่นี่ นี่คือความยาก ใน การเริ่มต้นที่จะปลูกต้นไม้ที่นี่ แต่ที่นี่เป็นครอบครัว ของเพกกี้ ซึ่ง เขามาซื้อที่ตรงนี้ไว้เป็น ก็มาสร้างบ้านสร้างอะไรกันอยู่ที่นี่ ผมก็เลยอยากจะปลูกต้นไม้ที่นี่ ซึ่งก็ใช้เวลามาเกือบ 20 ปี ปลูกต้นไม้มาตลอด แต่ไม่เหลือ ที่เหลือก็คือแอสปิน ต้นแอสปินเนี่ย อันนี้คือ ต้นแอสปินที่มีอายุประมาณ 17-18 ปี สูงได้ 2 เมตรแค่นั้นเอง และ ที่เหลืออีกต้นหนึ่งก็คือต้น chokecherry นี่คือ chokecherry ทุกปีมันจะสูงได้ประมาณนี้พอหิมะลงปุ๊บมันก็จะแห้งตาย เนี่ยเป็นกิ่งเหลืออันนี้ แล้วก็พอหิมะละลายมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ ไม่ตายแต่ไม่โต ที่นี่เราเอาต้นไม้มาทดลองปลูกหลายสิบสายพันธุ์ แต่ไม่รอดมี2อย่างเท่านั้นที่รอดได้ ทีนี้ผมก็อยากจะให้แอสปินต้นนี้ มันเป็นร่มเงาให้ได้ ก็เลยเยี่ยวเก็บเยี่ยวตลอดทุกครั้งที่ผมมาที่นี่ทุกปี ผมก็จะเอาเยี่ยวรดมันตลอด มันก็เลยสูงได้ประมาณนี้ แต่ วันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะขุดหลุมรอบๆเพื่อเอาปุ๋ยหมักมาใส่ให้มันเต็มๆขุดดินที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายเพราะว่าในดินนี้เต็มไปด้วยหินทรายและดินเหนียวนิดหน่อยมันจึงแข็งเหมือนกับซีเมนต์เลย รากพืชจะลงไปเกิน2 ฟุตไม่ได้ที่นี่ อันนี้คือสภาพดินที่แปลกมาก ผมขุดดิน แล้วก็ หวังว่าเอาปุ๋ยหมักใส่ให้เต็มมันจะสร้างอาหารให้กับแอสปินต้นนี้โตขึ้น ก็ นั่นคือความคาดหวังที่คิดไว้ในตอนนี้ ดินที่ขุดมาเนี่ย จะ ร่วนซุยแต่พอโดนน้ำ ปุ๊บก็จะแข็งมากเหมือนซีเมนต์เลยดังนั้นเวลาเอามาทำเป็นถนนมันจึง ง่ายมากดีมากทีเดียว พอถนนแข็งขึ้นปัญหาหนึ่งที่ตามมาก็คือตัว badger เนี่ยมันก็จะมาขุดอยู่ในกลางถนนเลย เพราะมันรู้สึกว่าดินมันแข็งที่สุดปลอดภัยที่สุดที่จะสร้างรูอยู่ในนี้ แม้ว่าจะถมมันก็ขุดขึ้นมาใหม่ อันนี้คือเรื่องที่เหนื่อยมาก พอขุดหลุมได้ที่แล้วสิ่งต่อมาก็คือการ หาปุ๋ยหมัก ที่นี่อากาศมันแปลกมาก การทำปุ๋ยหมักก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะถ้าทำปุ๋ยหมักไว้บนดินมันก็จะไม่หมักเลยเพราะมันแห้งเร็วมาก ก็จำเป็นต้องขุดหลุมลงไปในดิน แต่พอหมักในดินก็จะย่อยช้าเพราะว่า อากาศไม่มี และก็ความชื้นอยู่นาน ก็ทำให้ยากเช่นกันแต่ก็ ยังดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็เลยใช้เทคนิคนี้อันนี้เราก็เอา ปุ๋ยหมัก ย้ายจากหลุมนี้ซึ่งอยู่ใกล้กับครัวไปใส่ที่ต้นแอสปินแทน เนี่ยพอเราเอาปุ๋ยหมักออกแล้วเราก็ ใช้หลุมนี้ต่ออีกรอบหนึ่งเพราะมันอยู่ใกล้บ้านนี่คือปุ๋ยหมักที่ได้ แม้ว่าจะยังหมักไม่ดีแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ทีนี้ ผมก็จะเอามาใส่ในหลุมข้างต้นแอสปินผมตั้งใจว่าจะทำให้แอสปินต้นนี้โตให้ได้ในชีวิตนี้ ก็ทุกครั้งที่มาที่นี่ผมจะต้องเก็บเยี่ยว ตลอดเพื่อมาลดมันและตอนนี้ต่อไปผมก็จะขุดหลุมแบบนี้รอบๆโคนต้นแอสปินต้นนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะใส่ปุ๋ยหมัก ไปเรื่อยๆหวังว่ามันน่าจะเติบโตได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ที่นี่มันปลูกยากมากแต่คนก็อยากจะปลูกแม้ว่า10กว่าปีเกือบ20ปีสูงได้2เมตร แต่ประเทศไทยมันง่ายกว่านี้มากนัก3ปีสูง4เมตรแล้ว แต่คนไทยก็ยังไม่ค่อยอยากจะปลูกมากนัก เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากคนที่ อยากปลูกปลูกไม่ได้คนที่ปลูกได้ไม่อยากปลูกแต่เราก็จะไม่หยุดเราก็จะปลูกต่อไป